สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จันตองเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดต ผลบอลยุโรปนะครับสำหรับรายการใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็รายการรองก็คือยูโรป้าลีกนะครับ นัดเปิดหัวนะครับนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มของแต่ละสายแต่ละทีมกันเลยนะครับครับผมเรามาเริ่มกันที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ กลุ่ม G นะครับดอร์ทมุนด์นะครับเปิดบ้านเอาชนะโคเปนเฮเกนไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เซบีย่านะครับเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อสี่นะครับ กลุ่ม E นะครับ ดีนาโมซาเกร็บนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ เรดบูลซาบวกเปิดบ้านเสมอกับเอซีมิลานไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับกลุ่ม F นะครับไลซิกนะครับเปิดบ้านแพ้กับชัคเตอร์โดเนตไปหนึ่งประตูต่อสี่แล้วก็ กาโกเชลติกนะครับเปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริดไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ กลุ่ม H นะครับ เปเชนะครับ เปิดบ้านเอาชนะยูเวนตุสไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เบนฟิก้านะครับเปิดบ้านเอาชนะ บักกวีไฮฟาไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ข้ามมาดูกันที่วันต่อมานะครับนั่นก็คือ กลุ่ม A นะครับ คู่แรกนะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับเปิดบ้านเอาชนะเรนเจอร์ไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ และก็อีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับนาโปลีนะครับเปิดบ้านอัดลิเวอร์พูล รองแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ อีกคู่นะครับกลุ่ม D นะครับ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเปิดบ้านแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปศูนย์ประตูต่อสามและก็ กลุ่มเดียวกันนะครับฮอตแนมฮอตสเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะ มาร์เซย์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ตามมาด้วยกลุ่ม C นะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไปศูนย์ประตูต่อสองและก็ กลุ่ม C อีกคู่ก็คือ บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านเอาชนะวิกตอเรียเพนเซนไปห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับผม คู่ต่อมานะครับกลุ่ม B นะครับ คับบุ๊นะครับเปิดบ้านเอาชนะเลเวอร์คูเซนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และก็แอตมาดริดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะปอร์โตไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เราข้ามมาดูกันที่ยูโรป้าลีกเมื่อคืนนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับ เริ่มกันที่สตุรมการนะครับเปิดบ้านเอาชนะมิเทแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะ เฟยนูร์ดไปสี่ประตูต่อสองแล้วก็ เฟอร์เลวาลอสนะครับอ่านยาก เปิดบ้านเอาชนะแท็บสปอน แท็บสปอนสเปอร์ไปสามประตูต่อสองนะครับเลสบู เลสตาบิลเกตนะครับเปิดบ้านแพ้กับโมนาโคไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับอีกคู่มันโมนะครับเปิดบ้านแพ้กับบลาก้าไปศูนย์ประตูต่อสอง ยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้านแพ้กับยูเนียน เซนจิ ลิส ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับโทษทีนะครับถ้าอ่านผิดอ่านยากมาก <laughs> แล้วก็ คู่ต่อมานะครับเป็นเนเมเช่นะครับเปิดบ้านเอาชนะดีนาโมเคียฟไปสองประตูต่อหนึ่ง ลานาก้าเปิดบ้านแพ้กับแลนส์ไปหนึ่งประตูต่อสอง ไฟบวกเปิดบ้านเอาชนะกลา ลาบักไปสองประตูต่อหนึ่งน้องเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิก โอลิมปิกอสไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ คู่ที่น่าสนใจก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมมหาชนเปิดบ้านแพ้กับ เรอัลโซเซียดาดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไอ้คู่ก็คือโอโมเนียเปิดบ้านแพ้กับเซริฟไปศูนย์ประตูต่อสามนะครับ คู่ต่อมานะครับ ลูโด โกเลส ซังกราดนะครับเปิดบ้านเอาชนะโรม่าไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ เอช เจ เค เอลซิงกินะครับเปิดบ้านแพ้กับเบติสไปศูนย์ประตูต่อสอง พี เอส บี ไอโอเฟนนะครับเปิดบ้านเสมอกับ โบโดกลิมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ เอฟ ซี ซูริกเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป สองเอ้ยหนึ่งประตูต่อสองนะครับครับผมและนี่ก็คืออัปเดตผลบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ยูโรปาลีกนะครับนัดเปิดหัวนัดแรกนะครับ สำหรับรอบแบ่งกลุ่มนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาตรงนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พอให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาตรงนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ